ครับ สวัสดีครับผมเบสคาร์เซ็นเตอร์นะครับป๊อปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่าย รถหนึ่งคันนะที่เป็น รถน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะฮะเป็น Honda 2012 นะ Honda Accord G8 2012 นะครับ ล้ออันนี้เราใส่เป็นล้อขอบ 19 นะยางขอบ 19 ล้อยาง นะฮะเป็น 24535 R19 นะครับก็จัดทรงมานิดๆหน่อยๆนะแต่ว่า Accord เป็นรถที่แปลกอย่างหนึ่งเวลาเราจัดทรงโหลดเตี้ยลงไปเนี่ยมันจะไม่ติดแล้วก็มันจะไม่กระเด้งกระด้างนะ ฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวไทยนะครับก่อนหน้านี้เรามีขายตัวนอกที่มีซันรูฟไปนะเครื่อง 2,000 นี้มีชุดแต่งรอบคันนะฮะ กระจกพับไฟฟ้าครับ ภายในเบาะหนังดำ พรมอันนี้เป็นพรมเขาเรียกว่า พรมตัดตรงรุ่นนะของ Accord นะครับก็จะเป็น เหมือนสกอตไบรท์นะฮะเอาไว้ดักฝุ่น มีเท้าแขนหลังมีแอร์หลังนะครับ scuff plate Accord แท้มีไฟนะ ล้อขอบ 19 ยางใช้ได้อีกพักนะครับแต่ว่า ยางใหม่ขอบ 19 เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แพงนะ เบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ มาดูซิว่าเป็นไงมั่ง แอร์ออโต้นะฮะ ชึ่งเดียวติดไม่มีอะไรโชว์นะครับ นอกจากน้ำมันกระจกพับไฟฟ้าก็ใช้งานปกติ แอร์ออโต้นะฮะ synchronize มันจะปรับได้สองฝั่งนะ แยกกันนะฮะวิทยุจะมีทั้ง USB AUX นะฮะมีครบหมดนะครับ 2.0 บ้านเราตัวท็อปก็จะมี cruise control อยู่แล้วนะฮะไมล์วิ่งมา 170,000ผมดูซิ วิ่งมา 173,000นะครับ เบาะ memory ไม่ได้นะ เบาะหนังดำสวยๆนะครับแล้วก็ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะ Accord Book Service ไม่มีแล้วนะ ถุงลมนิรภัยนะครับ6ใบนะ จะมีคู่หน้าแล้วก็ม่านแล้วก็ออกจากเบาะนะครับเดี๋ยวมาใส่เกียร์กันดูนะถอยหลังว่าเป็นไง เช้าเครื่องก็ยังจะ warm อยู่นะ cruise control ขึ้นนะปกติ เดี๋ยวพอมัน warm ได้ที่นะฮะมันก็รอบก็จะลง นะครับ โอเคยังไม่มีสถานนะฮะยางแท่นเครื่องอยู่ในสภาพดีนะครับ ออโต้5 speed นะ R20 Z นะครับตัวเดียวกับ Civic FD แต่ CC เยอะกว่านะ แคมเดี่ยวทรงพลังนะครับประหยัดแล้วก็อะไรหายง่ายนะฮะ เครื่องยังไม่มีการกระตุกนะเกียร์ เปลี่ยนนุ่มปกตินะครับดูจากรอบเครื่องได้นะ โอ้โห เดี๋ยวเพิ่งโทรมานะครับ รถขับดีนะได้ เสียงลูกหมากเงียบหมดนะฮะ เป็นรถโหลดที่ไม่ได้มีความกระด้างอะไรเลยนะเพราะเราโหลดไม่ได้เยอะนะครับเพราะเราได้ล้อใหญ่มาแล้ว ขับไปไหนได้ทุกที่ครับไม่ต้องห่วง ปรับไฟฟ้านะ ก็จะมีครบครันนะครับไฟแผนที่ไฟกลางเก๋งนะ ไฟด้านหลัง กระจกแต่งหน้านะฮะ ที่เก็บแว่นนะ มีครบนะครับภายในหนังดำนี่ส่วนใหญ่คนจะชอบนะฮะเพราะว่ามัน ไม่สกปรกง่ายนะครับเวลายับมันก็จะไม่ได้ดูว่าสกปรกง่าย คอนโซลไม่มีรอยอะไรเลยนะครับอันนี้เราก็ยังไม่ได้ลงเงาลงแว็กนะอันนี้เรายังไม่ได้ เตรียมตัวปล่อยรถนะฮะยังไม่มีคนซื้อนะ แล้วก็ การประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้นะฮะเติม E20 ได้นะครับก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 13 14 15 โลลิตรแล้วแต่เท้านะฮะ cruise control ก็จะช่วยได้นะในการเดินทางนะฮะ เบรกทำงานดีนะ อะไหล่หาง่ายนะครับเยอะแล้วก็ไม่ได้แพงอะไหล่เชียงกงเยอะนะฮะ เครื่องเกียร์ก็ไม่ได้แพงนะมีครบทุกอย่างนะฮะอะไหล่บ้านเราสำหรับ Accord ตัวนี้นะฮะ มันใช้สเปคเดียวกับ FD ได้บางอย่างนะ เครื่องนะฮะ แบกตัวถังน้ำหนักตัน4ไปได้นะรถเราเงียบจัดครับถึงก็ถอยมาขวางถนนเราเลยนะฮะรถเราเงียบนะ ไม่ได้ยิน ท่อเดิมทุกอย่างเดิมมีชุดแต่งชุดเดียวนะครับถ้าใครอยากจะ ได้ท่อคู่ ไปใส่ได้ท่อแต่งอะไรก็ไปใส่เอานะ ตอนนี้พื้นฐานรถดีมากเดิมแอร์เย็นนะฮะเนี่ย แอร์ออโต้ทำงานไหมพอเราปรับอุณหภูมิขึ้นนะ ปรับอุณหภูมิขึ้นพัดลมก็เบาปรับอุณหภูมิลมลงพัดลมก็แรง เห็นไหม ดิส6แผ่นนะครับอันนี้วิทยุแต่ว่าใครซื้อไปก็ไปหาจอ Android ใส่เอานะ มันก็ยกทั้งเบ้าเนี่ยออกแล้วก็ใส่จอได้เลยนะเพราะว่าพี่ผมเขาก็เป็น ใช้อยู่เหมือนกันนะก็โอเคมันเป็น เดี๋ยวนี้จอ Android มันอำนวยความสะดวกเป็นอเนกประสงค์ให้เรามากกว่าจอติดรถเดิมๆนะฮะ เบรกดีนะไม่มีสถานนะครับผมชอบนะ คันนี้มันต่างกับคันนั้นหน่อยนึงก็คือตรงคันนั้นมันมีซันรูฟนะครับเป็นตัวสเปคนอกที่ Honda ประเทศไทยส่งมอบไม่ได้ตอนที่น้ำท่วมนะฮะแต่พอมาตอนนี้ก็กลายเป็นว่า คันนี้ก็น่าจะเป็น ออกก่อนน้ำท่วมนะฮะหรือว่าหลังน้ำท่วมตอนที่เขา กลับคืนสู่สภาพปกตินะฮะเพราะว่ามัน ตอนนั้นเป็นหมดครับ Jazz GE Jazz GE ก็จะมีสเปคญี่ปุ่น นะฮะแล้วก็ Accord นะฮะ Accord ก็จะเป็นสเปคญี่ปุ่นก็จะมีซันรูฟมาให้นะครับ แล้วก็ Civic FB Civic FB อันนั้นก็จะเป็นแต่ FB น้อยเท่าที่รู้มา FB มีน้อยนะฮะก็จะมีแต่เนี่ยแหละ Accord กับตัว Accord กับตัว Jazz ที่เขาเรียกว่ารุ่นน้ำท่วมนะไม่ใช่ไปโดนน้ำท่วมนะแต่หมายความว่าโดนวิกฤตน้ำท่วม เลยต้องเอารถสเปคญี่ปุ่นเข้ามานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจรถนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ส่งคลิปนี้ให้ดูนะเพราะว่า ก็อยากจะให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะฮะว่ารถเนี่ยมันเป็นยังไงนะก่อนที่จะตัดสินใจบางทีลูกค้าอยู่ไกลนะครับก็ อยากจะจองทำสัญญาอะไรเงี้ยแต่ยังไม่มั่นใจในตัวรถนะฮะ ก็ทำให้ดูก่อนหางหลังนะครับ หางหลังก็จุ๋มจิ๋มนะฮะเข้ากับรถดีล้อ19เต็มเต็มซุ้มนะ แบนสวยมากครับคันนี้แทบไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะ แล้วก็ใส่ล้อไปสักชุดนึงใส่ล้อใส่ท่อสักหน่อย แล้วก็ remap สักหน่อยให้ใช้ E20 ดีๆหน่อยนะฮะ ก็แจ๋วละคันนี้ แบนดีสีไม่ตก ฝากด้วยนะครับกับ Best Car Center ครับขอบคุณครับ